ทันจิโร่ เนซึโกะ อิโนสึเกะ พวกนายได้ยินฉันไหม ทันจิโร่ หายไปไหนกันหมดนะ ทำไมเมืองมันช่างน่ากลัวอย่างนี้ หายไปไหนกันหมด ทำไมฉันถึงอ่อนแอขนาดนี้ ไม่สิ ฉันมันคนอ่อนแออยู่แล้ว กระบวนท่าติดตัวก็ทำได้แค่ท่าเดียว เอ๊ะ นั่นอะไร อย่าบอกนะว่า แกเป็นตัวอะไรวะเนี่ย ข้าก็คืออสูรยังไงล่ะ ฮ่าฮ่าฮ่าอสูร หนี หนี ไม่สู้ด้วยหรอก ฮ่าฮ่าฮ่าไอคนอ่อนแออย่างเจ้า ทำไมถึงได้ถูกคัดเลือกให้เป็นนักล่าอสูรไปได้ซะนี่ ขี้ขลาด ตาขาว ฮ่าฮ่าฮ่าดี ดีเลย แบบนี้จะได้ฆ่าง่ายขึ้น เพราะไอ้พวกอ่อนแอ มันต้องตายอย่างทรมาน <laughs> ขอร้องล่ะ ไว้ชีวิตข้าเถอะนะ ข้ากลัวแล้ว สวัสดีครับทุกคน พบกับช่อง Slot Gamer กันอีกแล้วนะครับ ตอนนี้เราอยู่กันในเกม Totally Accurate Battle Simulator วันนี้ผมจะพามาสร้างตัวละครเซนิสึจากเรื่องดาบพิฆาตอสูรเพื่อมาสู้กับทุกกองทัพภายในเกม และอสูรที่ผมได้สร้างขึ้นมาเองนะครับ จะเป็นยังไงไปรับชมกันได้เลย เอาละครับทุกคนเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่กองทัพแรกกันเลยนะครับ ทุกกองทัพผมจะใส่ตัวอสูรเข้าไป1ตัวนะครับทุกคน แล้วโหมดที่ผมเล่นก็จะเป็นโหมดบังคับเองนะครับ มาเดี๋ยวเรามาลุยกันเลยครับทุกคน รุย มาแล้วมันบินมาแล้ว เจ้าอสูรมันบินมาแล้วครับทุกคน อ้าวบินไปไหนอะ อ๋อนี่ไง ต้องเจอดาบ โอ้โห นี่ไงแมมมอสช่วยจัดการให้ครับ แล้วตอนนี้ดาบปักตัวเราเต็มเลยอะ <laughs> ไม่เป็นไรครับทุกคน เราต้องหนีออกจาก จุดที่มันชุลมุนก่อน แล้วเราก็เล็งไปที่ตัวนี้ โอ้โห ปานอัศนีทำงานแต่โดนแค่ตัวเดียวครับ อ๋อ โดนแมมมอสด้วยครับทุกคน มาเลยแมมมอส เจ้าแมมมอสลอดใต้ท้องช้างเขาบอกว่าจะโชคดี ไหนดูซิ โอ้ โชคดีจริงๆเลย ไม่รู้ว่าดาบไปปักตรงไหนนะครับทุกคน โอ้โห เสียบนี่เลยครับ เอาละครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่กองทัพที่2กับกองทัพที่3เลยนะครับทุกคน กองทัพนี้ผมก็ได้เพิ่มมาทีละ2กองทัพเลยนะครับ แต่ว่าอสูรเราใส่ไป1ตัวนะครับทุกคน มาดูว่าเซนิสึเราจะสู้ได้หรือเปล่านะครับ มาเลย เราต้องล่อมาก่อน อ๋อ เราหลบแบบดิจิตอลไปดิ อ่ะ วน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  เฮ้ย เราต้องล่อให้มันตกเขาครับมาพื้นที่แคบหรือเราจะตกเอง หนีก่อนครับ หนีก่อนทุกคน เราต้องล่อให้มันงงงวยแล้วก็ ใช้จังหวะชุลมุนตรงนี้แหละครับรอให้ปานอัศนีทำงาน ปานอัศนีทำงานสักทีเด้อนี่ไงครับทำงานแล้วทุกคน โห เหลือแค่นี้เดี๋ยวเราต้องล่อไปตรงที่มันกว้างกว่านี้ครับเดี๋ยวเราตก ลุกสิครับลุกสิครับมา โอเคเหลือ2ตัว นี่ปานอัศนีทำงานอีกแล้วครับ ไปไหนกันหมดอ๋อเหลือตัวเดียวเรียบร้อยแน่นอนอ๋อเหลือ2ตัว ปาดไปสิปาดไปสิ มาแล้วเหลือเจ้าเกี่ยวข้าวไปเกี่ยวข้าวไหนครับคุณพี่ คุณพี่คงไม่ไปถึงนาหรอกนะครับแบบนี้ <laughs> เรียบร้อย มาลุยกันต่อครับทุกคนตอนนี้ผมได้เพิ่มกำลังเป็น3กองทัพนะครับมาดูกันว่าเซนิสึของเราจะเอาลงหรือเปล่านะครับผม มาลุย เดี๋ยวเราต้องล่อมาที่ทางแคบครับ มันบินมาตัวแรกแบบนี้ก็เดี๋ยวเราหลบก่อนนะครับทุกคนเราพยายามหลบให้ได้เยอะที่สุดนะครับ แล้วก็อาศัยจังหวะฟัน มา โอ้ตอนนี้มันยิงมาเยอะมากอ่ะทุกคน นี่รอให้ปานอัศนีทำงานครับแล้วเราค่อยกำจัด เดี๋ยวรอ reload ก่อนนะครับ ตอนนี้ เจ้าขวานโตบินมาเอ้ยไม่ใช่เดินมา <laughs> โอ้โหแล้วก็มีรถมาด้วยแต่ไม่เป็นไร เราเป็นนักปราบอสูรเราต้องโหดอยู่แล้ว แล้วมังกี้ก็มาแล้วด้วย ตอนนี้เราต้องหลบออกจากตรงนี้ก่อนนะครับเพื่อหาทาง มาตอนนี้เหลือใครบ้างเนี่ย รอปานอัศนีทำงานแป๊บหนึ่งนะ อย่าเพิ่งตายนะ โอ้โหแล้ว skill ต้องหาทางออกจากตรงนี้ก่อนครับทุกคนไม่งั้นเราไม่รอดแน่ ตกเป็นเป้านิ่งแน่นอนครับ นี่ไง เรามากำจัดรถคันนี้ก่อนดีกว่าครับ หลบหรอหลบหรอเดี๋ยวได้ถอยหลังตกเขานะ นี่ไงพังไปเลย ตัวนี้ทำไมมันเอาลงยากจังวะ เดี๋ยวตัวเดียว ฟันไม่โดนอีก เออ เกือบตกเกือบตก มา ลุก ไม่ต้องอ่อนแอโชว์ความแข็งแรงให้เขาเห็น ฟันรถไปดิ โอ้โหตอนนี้ดาบเราแทบจะยืนไม่อยู่แล้วครับทุกคน พังรถไป พังรถไป โอเคมาเหลือตัวเดียวแล้วสินะ เหลือนะนายธนูตัวเดียวแล้วสินะตอนนี้ ดาบไปอยู่ตรงไหนวะเนี่ย <laughs> เกือบตายนะครับทุกคน คนเล่นเนี่ยเกือบตายนะครับ <laughs> โคตรเหนื่อยเลยมา เอาละครับทุกคนตอนนี้ผมได้เพิ่มเป็น4กองทัพนะครับจากเมื่อกี้เราเล่นไป3กองทัพนะครับแต่ก็ไม่มีกองทัพไหนสามารถฆ่าเซนิสึลงได้นะครับตอนนี้เราเลยเพิ่มมาเป็น4กองทัพนะครับแล้วมาดูว่าจะสามารถฆ่าได้หรือเปล่ามาลุยกันเลย เหมือนเดิมนะครับตอนนี้ ผมลุยเลยครับ รอบสุดท้ายแล้วลุยเลยดีกว่า เป็นยังไงก็ช่าง ลุยเลยเดี๋ยวเราล่อมาให้รวมตัวทีเดียวกันนะครับแล้วรอให้ปานอัศนีทำงานเผื่อว่าพวกนี้จะตกลงข้างภูเขานะครับ ตอนนี้ปานอัศนีก็ยังไม่ทำงานนะครับทุกคน ชุลมุนมากครับตอนนี้โอ้แล้วผมไปอยู่ไหนเนี่ย โอ้ตอนนี้น่าจะทำงานไปแล้วครับโอ้โอ้โอ้ นี่ครับปานอัศนีทำงานไปอีกแล้ว ตอนนี้น่าจะเหลือรถคันนี้คันเดียวนะครับโอ้แล้วเราลุกไม่ขึ้นด้วยครับทุกคน มา โอ้ ปันไม่โอ้เดินเข้าหาไม่ได้เลยครับทุกคน เดี๋ยวเราต้องรอแล้วครับ เราต้องรอให้รถคันนี้มันตกภูเขานะครับ แล้วผมจะรอยังไงเนี่ย เราจะตายหรือเปล่าครับทุกคน เราจะตายหรือเปล่าครับเราต้องเข้าไปให้ใกล้ที่สุดครับทุกคน โอ้ปานอัศนีทำงานแต่ก็ไม่สามารถทำอะไรรถคันนี้ได้ครับ เร็วขึ้นนะทุกคนดูดิ เราจะทำยังไงดีเราจะทำยังไงดีโอ้ผม พระเจ้าโอ้โหเหลือแค่รถคันเดียวเองครับทุกคน คิดว่ารอดซะแล้ว ปรากฏว่าตกลงภูเขาตายซะงั้น เซนิสึผู้อ่อนแอสุดท้ายก็ตายครับไหนไอ้คนฆ่าอยู่ไหนวะ หาทางเข้าไปดูมันได้อยู่ไหน อ๋อนี่ไงฮะ อยู่ข้างล่างนะครับ จบกันไปแล้วนะครับทุกคนถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อด้วยนะครับบ๊ายบายครับเจอกันใหม่คลิปหน้าวู้ฮู้